EP นี้ก็เป็นงานต่อเติมครัวนะฮะ เป็นเคาน์เตอร์ครัวปูนกว้างประมาณ 3 เมตร ตรงนี้เราแนะนำลูกค้าว่าถ้าเป็นโซนซักล้างแล้วก็ใช้เป็นโปร่งแสงหน่อยก็ดี สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Triple K by PS Decor นะฮะ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการชวนชื่นพรามวิลเลจบางนากม 29 โซนบางบ่อสมุทรปราการนั่นเอง กับที่ยืนอยู่ตรงนี้งานต่อเติมครัว วันสุดท้ายแล้ว The last day นี่กำลังเก็บกวาดนะ ผมไม่ได้เก็บกวาดช่างกำลังทำความสะอาดยาแนวกำลังเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆคาดว่าอีกไม่เกินสัก 2-3 ชั่วโมง น่าจะแล้วเสร็จตอนนี้เดี๋ยวปล่อยให้ช่างทำงานกันไปก่อน เดี๋ยวตอนช่าง cleaning เสร็จเดี๋ยวผมตรวจงานเรียบร้อย เดี๋ยวเรามารีวิวกันนะฮะว่าครัวกระทัดรัดจิ๋วแต่แจ๋วหลังบ้าน ตรงนี้มีฟังก์ชันการใช้งานครบครันอย่างไรสวยโมเดิร์นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอเคครับก็ช่างไล่เก็บงาน ตอนนี้ก็ clean เสร็จหมดแล้วล่ะนะครับ เหลือเก็บงานด้านนอกนิดหน่อย ก็รีวิวเลยละกันนะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้ว EP นี้ก็เป็นงานต่อเติมครัวนะฮะ จริงๆแล้วลูกค้ามีการใช้บริการบิ้วอินทำเป็นครัวอยู่แล้วนะ แต่ลูกค้าคงหารือกันแล้วว่าไม่จุใจอาจจะไม่พอต้องการครัวไทยแบบทำครัวหนักๆไว้อีกสักชุดหนึ่งลูกค้าก็เลยใช้บริการทางเรานะฮะทำครัวไทยชุดนี้ขึ้นมาก็เป็นงานในแพ็กเกจเลยนะฮะ เป็นแพ็กเกจเหมาต่อเติม 11,900 ที่ลูกค้าบางท่านอาจจะเคยเห็นในเพจบ้าง หรือถ้ายังไม่ทราบสอบถามได้นะ ในแพ็กเกจเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่าไม่รวมเสาเข็ม แต่ว่าตัวโครงสร้างก่อผนัง หลังคา ฝ้า เดินน้ำเดินไฟ ปูกระเบื้อง ติดตั้งอุปกรณ์ครัวครบจบเลยนะฮะ ฐานรากตรงนี้ต้องบอกว่าโครงการจริงๆ พื้นเดิมเป็นสนามหญ้าโล่งๆเลยนะฮะ เราก็มาทำการออกแบบดีไซน์โดยการตอกเข็มเป็นเข็ม micropile นะ จริงๆ ตรงนี้อยู่ที่บางบ่อโซนกรุงเทพฝั่งตะวันออกเนี่ยเป็นโซนที่ดินค่อนข้างนุ่มมาก ถ้าคนเคยต่อเติมจะรู้ กด micropile ตรงนี้นี่ปกติมาตรฐาน micropile จะลงกันที่ 18 ถึง 21 เมตร แต่งานนี้นี่กดลงไปถึง 24 เมตรเลยนะฮะถึงเยอะมากก็ถือว่าเราก็ต้องกดเช็คโบเขากดลึกลงไปจนถึงชั้นดินดานเลย ทั้งหมด 4 จุด ตรงนี้เราลง micropile ทำ footing ระบบฐานรากมีคานให้เรียบร้อย แข็งแรงอยู่กันไปยาวๆฮะขึ้นมาบนดินก็เป็นครัวสวยๆแบบนี้นะฮะเป็นเคาน์เตอร์ครัวปูนนะฮะกว้างประมาณ 3 เมตรนะครับลูกค้าก็เลือกซื้อกระเบื้องเลือกซื้อคิ้วยาแนวมาเราก็ปูให้ซิงค์หูเตาเราก็ติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อย หน้าบานเราก็ระบุขนาดให้ลูกค้าไปซื้อ ลูกค้าซื้อเป็นของอุปกรณ์ครัวของชุดสำเร็จที่บุญถาวรมาของคิงเราก็ติดตั้งให้เรียบร้อยกระเบื้องผนังปูให้เรียบร้อยนะฮะเลือกตามที่ชอบได้เลยเราติดตั้งให้นะฮะในแพ็กเกจเรายังมีประตูกระจกอลูมิเนียมให้อีก1ชุดด้วย เดินออกสวนด้านข้างได้ ด้านบนเป็นฝ้าฉาบเรียบนะฮะเป็นฝ้ายิปซัมในแพ็กเกจเราจะให้เป็นหลังคา Metal Sheet PU Foam เป็น Metal Sheet รุ่นที่กันเสียงกันร้อนได้ดีนะฮะทำให้ครัวดูโมเดิร์นขึ้นมาด้วยเป็นครัวไทยสไตล์โมเดิร์นประตูหลังบ้านก็เปลี่ยนเป็นบานเลื่อนแขวนเดิมทีโครงการก็จะให้เป็นประตูลูกบิด เพื่อให้ครัวนอกกับครัวใน connect กันก็จะได้ smooth กันไปนะฮะอันนี้เป็นครัว ด้านในปลั๊กสวิตช์อยากเพิ่มอะไรบอกได้นะฮะตรงนี้เป็นครัวปูนก่อเราก็จะทำช่องไว้ให้ลูกค้าเก็บช่องเตาแก๊สก็มีให้ด้วยนะฮะช่องเตาแก๊สสังเกตได้ง่ายช่องอื่นจะมีฐานขึ้นมาประมาณเกือบ10 เซนแต่ช่องเตาแก๊สจะไม่มีเพื่อให้เอาเตาแก๊สใส่เข้าไปง่ายๆนะฮะด้านในเราปูกระเบื้องให้หมดเลยเห็นไหมเจาะรูไว้ให้ร้อยสายเตาแก๊สขึ้นมาได้อันนี้ก็เป็นส่วนครัวไทยจิ๋วแต่แจ๋วครบกลับไปด้านหลังก็มีพื้นที่เป็นโซนซักล้างด้วยเข็มไมโครพายเรารองรับไว้หมดไปถึงโซนซักล้างเลยนะฮะนี่ หันกลับมาตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะตอนนี้เขาเพิ่งล้างเสร็จนะฮะเพิ่งทำความสะอาดเลยวันนี้เราอยู่กันแบบเรียวๆเลยนะฮะตรงนี้ก็ปูกระเบื้องนะที่เห็นเป็นลายไม้ตรงนี้คือปูกระเบื้องเป็นกระเบื้องลายไม้ตรงนี้เราแนะนำลูกค้าว่าถ้าเป็นโซนซักล้างแล้วก็อย่าใช้หลังคาทึบใช้เป็นโปร่งแสงหน่อยก็ดีเผื่อเราตากผ้าตรงนี้ลูกค้าก็เลยเลือกใช้เป็นแผ่นแบบดีกลาสก็เป็นหลังคาแบบโปร่งแสงขุ่นท้องเรียบกำลังเป็นที่นิยมนะเราก็มีปล่อยผลงานหลายๆหลังในเพจของ Triple K เหมือนกันนะฮะลูกค้าบางท่านก็เอาไปใช้โรงรถเลยก็มีนะอยู่หลังสองหลังข้างบนเราติดตั้งเป็นหมวกจีนไว้ให้ด้วยแต่หมวกจีนจะอยู่ตรง hood นะลืมบอกไปเดี๋ยว insert ภาพให้จะเห็นว่าเรามีหมวกจีนระบายควันออกด้วยนะฮะตรงนี้ก็บ้านข้างหลังหันหลังชนกันเพื่อความเป็นส่วนตัวเราก็ใส่ระแนงไม้เทียมไฟเบอร์ซีเมนต์นะฮะไม้เทียมหน้า3ทำสีลูกค้าเลือกเป็นสีขาวเลือกสีอื่นก็ได้นะสีลายไม้สีอะไรทาได้หมดเพื่อบังตาจากหลังบ้านพอประมาณนะฮะใส่โคมไฟ loft ๆเก๋ๆไว้ได้นะฮะมีก๊อกน้ำไว้เผื่อสักตัวหนึ่งเผื่อเราล้างอะไรตรงนี้นะฮะเดี๋ยวจะมีเครื่องซักผ้าเดี๋ยวลูกค้าจะเอามาวางอยู่บริเวณแถวๆนี้แหละนะฮะเห็นลูกค้าบอกจะวางแถวๆนี้มีปลั๊กรองรับไว้เรียบร้อย อ่ะก็ถือว่าครบเซตจิ๋วแต่แจ๋วครัวอีกที่หนึ่งกับ EP นี้นะฮะบ้านหลังนี้โครงการชวนชื่นลูกค้านี่มี 3 EP ด้วยกันนะแต่เดี๋ยวทางทีมงานจะไปปล่อยไล่ลงอีกทีหนึ่งมีทั้งวอลเปเปอร์ทั้ง บิ้วอิน ทั้งครัวไทยที่เป็นแพ็กเกจโปรโมชั่นเหมาต่อเติมเราติดตามกันได้เพื่อไม่ให้พลาดไอเดียคลิปดีๆเราก็ติดตามกด Subscribe กันไว้ฝาก Channel ของเราด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ขอขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามคลิปหน้าเราจะไปรีวิวผลงานสวยๆที่ไหนเดี๋ยวเราไปติดตามกัน EP หน้าฝากด้วยนะครับดูแลสุขภาพกันอย่างสม่ำเสมอนะครับช่วงนี้ด้วยความเป็นห่วงขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ